สวัสดีชาวโซเชียลมีเดียทุกท่านครับ สำหรับเพื่อนท่านใดที่รักการซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ วันนี้ช่างใจจะมาแนะนำวิธีการ ตรวจเช็คการรั่วซึมของ ซีลก้านวาล์วนะครับ ของรถจักรยานยนต์สี่จังหวะ วิธีการมีว่า เราจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงครับ น้ำมันเบนซินนะครับ เทเข้าไปที่รูนี้ครับ รูไอดี หรือว่ารูไอเสียก็ได้ครับ เอียงฝาสูบให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ เอียงฝาสูบให้อยู่ลักษณะแบบนี้ครับให้เราเทน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปใน ในรูนี้ครับเทจนเทจนเต็มเทจนล้นเลยนะ เสร็จแล้วเราค่อยคอยมาสังเกต บริเวณนี้ครับบริเวณวาล์วเนี่ย ถ้าซีลก้านวาล์วมันรั่วครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเทเข้าไปเนี่ย มันจะซึม จนเห็นเป็นคราบหยดน้ำมันนะครับ อันนั้นแสดงว่าซีลก้านวาล์วรั่ว แต่ถ้าเราเทเข้าไปในรูนี้แล้ว แต่ถ้าเราเทน้ำมันเข้าไปในรูนี้แล้ว ทิ้งไว้สักห้านาทีไม่มีการ หยดเยิ้มบริเวณนี้ แสดงว่าซีลก้านวาล์วเราดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เทไปจนล้นจนเต็มเลยนะ นี่ครับ นี่เทประมาณนี้เลยครับ เทประมาณไหนก็นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่มารอสังเกตตรงนี้ครับ ทิ้งไว้ห้านาทีนะครับรู้เรื่องครับ เนื่องจากว่าน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี่ยมันไวต่อการรั่วซึมครับ ถ้าดูแล้ว ไม่มีการรั่วนะครับ ไม่มีการซึมเนี่ยก็แสดงว่าซีลก้านวาล์วเราดีอยู่ครับ นี่ครับ ขนาดน้ำมันเบนซินยังไม่รั่วครับแล้วนับภาษาอะไรกับน้ำมันเครื่องครับ ซึ่งน้ำมันปกตินะถ้าถ้าถ้ามันมันไม่มันเสียหรือมันไม่ดีเนี่ยมันจะเยิ้มออกมาเลยครับ จนเราสังเกตเห็นได้ ก็สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ ทำตามได้ครับ เทคนิค สำหรับการเช็ค รั่วของซีลก้านวาล์วครับ ทำได้ทั้ง สองด้านเลยนะทั้งทั้งด้านไหนดีและด้านไหนเสีย แนะนำเป็นน้ำมัน เชื้อเพลิงนะ มันจะไวต่อการรั่วซึม ก็ทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีครับเพื่อความชัวร์ ถามว่าทำไมเราต้องเช็คครับเพราะว่า บางครั้งเราไม่อยากเปลี่ยนซีลก้านวาล์วครับเราไม่มั่นใจว่าซีลที่ที่อยู่ในตัวรถเนี่ยมัน มันดีหรือเปล่าเราก็ใช้วิธีนี้ หรือ เราจะใช้วิธีนี้ ตอนที่เราเปลี่ยนซีลก้านวาล์วด้วยครับ เราอยากรู้ว่าซีลที่เราเปลี่ยนไปนั้นน่ะ มันใช้ได้ดีหรือเปล่า เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ทำตามได้ครับ ของตัวนี้ สวยงามนะครับไม่มีการเยิ้มครับ แสดงว่าผ่านผ่าน